ครับ สวัสดีครับ พบกับ Chiang Rai Debavalya Channel กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในวันนี้เราจะมาคุยถึง กระเป๋าดินสอนะครับผมเป็นยี่ห้อที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นกันนะครับผมก็มีชื่อว่า Lihit Lab นะครับผม เจ้าตัวนี้ขึ้นชื่อในในเมืองไทยในปีสองปีหลังเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่าราคาของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงแต่มีชื่อเสียงในเรื่องของการที่ ทนนะครับผมแล้วก็ คือมันเป็นกระเป๋าที่ functional มากๆนะครับผมใครมีเนี่ยถือว่า handy มากๆมีกระเป๋าหนึ่งเนี่ยใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ในรุ่นวันนี้ผมจะเอามาแนะนำก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับผมรุ่นไอตัว เจ็ดตองห้านะครับผมรุ่นนี้จะใส่ได้สองด้านใส่ของได้จุมากๆนะครับผมก็ทางร้านตอนนี้นะครับจะเราจะเหลือแค่สองสีด้วยกันนะครับผมสีดำกับสีส้มนะครับส่วนพวกสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ยตอนนี้สินค้าหมดไปแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เราจะเหลือแค่แค่สองสีนะครับ ก็เรามาดูกันดีกว่านะครับผมก็ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะ เริ่มจากด้านหน้านะครับก็จะมีที่ใส่ของใส่พวกเป็นกระดาษโน้ตกระดาษอะไรอย่างเงี้ยครับด้านหน้าเพื่อที่แบบว่าเราจะอ่าไม่ได้ต้องเปิดกระเป๋าเข้าไปข้างในนะครับผมก็ถ้าเราดูด้านข้างเนี่ยนะครับผมปึ๊บ นะครับจะมีทั้งหมดด้วยกันสองซิปนะครับผมนี่ผมจะเริ่มจากซิปแรกนี้ก่อนเลยนะ ครับผม ก็เปิดเข้ามานะครับก็ ดูดูปากกาสิครับใส่ได้แบบโอ้โหในนี้ผมว่าน่าจะมีสัก สี่ห้า ด้ามนะครับใส่หนึ่ง สี่ ห้าด้ามตีผมตีง่ายๆเลยห้าด้ามปึ๊บ อันนี้อีกห้าด้ามนะครับเป็นสิบด้ามนะ อันนี้อีกห้าด้ามนะครับสิบห้านะครับอันนี้คร่าวๆนะกลายเป็นยี่สิบด้ามเฉพาะฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยปากกาก็ใส่ได้ ประมาณยี่สิบด้ามบวกๆอยู่แล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูด้านฝั่งนี้บ้างมันใส่อะไรได้อีก โอ้โห อันนี้ก็ใส่เป็นพวกของพวกแบบว่าเป็นโน้ตโพสต์อิทเป็นอะไรนะครับยางลบอ่าใส่ ดินสอใส่ปากกายังใส่ปากกาได้อีกนะครับผมแต่ส่วนมากฝั่งนี้เขาก็ไม่ค่อยนิยมใส่ปากกากันแล้วนะครับเพราะว่า ฝั่งที่ให้มาด้านนี้เขาก็ให้มาเยอะแล้วก็ ความจุเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยมันเป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกันน้ำนิดนึง ก็คือโดนน้ำปุ๊บแล้วมันก็จะออกไปนะครับผม ผมว่าส่วนเจ้าตัวเนี้ยราคาขายอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม มันใช้ได้เกินแบบว่าหลักขึ้นเป็นแบบว่า สามสี่ ปีแน่นอนครับผม หกร้อยห้าสิบ กับของที่ใช้ได้อยู่กับเราถ้าเราไม่เบื่อซะก่อนนะครับผม ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าที่ อ่า เราน่าจะมีนะครับ เป็นการลงทุนแค่ครั้งเดียว หกร้อยห้าสิบ แต่ แต่ดูสิครับ ไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าอีกเลย สมมติยิ่งเป็นคนสะสมพวกปากกาลามี่เนี่ย ผสม limited edi- สะสม limited edition เข้าไปเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้ามาเนี่ย โห มันเก็บได้ถึง ยี่สิบ ปีเลยนะ เอาเป็นสมัยก่อนนะ เพิ่ง เพิ่งจะมาทำเป็นปีสมัยนี้เนาะ ที่ทำลามี่เนี่ย อ่า ที่ว่าออกปีละสามสีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ณตอนนี้ก็ อ่า ก็ใส่ได้เยอะอะครับ จริงๆมันเกินห้าด้ามแล้วฝั่งนะที่ผมแบบว่า คือแบบว่าใส่แบบ average แบบสุดๆแล้วนะครับผม เหมือนว่าปากกาเป็นปากกาไฮไลท์เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ ก็ ก็ถึงแม้ราคาจะสูง แต่ก็เป็นอะไรที่ ที่ทนแล้วก็ใส่ได้จุนะครับ ซื้อตัวเดียวคือจบครับผม ครับผมยังไงวันนี้นะครับ Chiang Rai Debavalya Channel ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ